มาเจอเป๊กพร้อมกับอากาศดีๆ แล้วก็ต้องบ้านสวยๆอยู่แล้ว บ้านที่มีสเปคที่ดีๆเนี่ยบอกเลยว่าบ้านที่ดีคือบ้านที่ตอบโจทย์ตัวตนของเรา แล้วก็ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวเหมือนกัน แล้ววันนี้ครับเป๊กก็มาอยู่แถบนนทบุรีนะครับแล้วก็พามาสเปคที่โครงการนิรดาแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ครับซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Luxury จากเซ็นทรัลพัฒนา Residence ครับหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าบ้านเซ็นทรัลนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าโครงการของ CPN เนี่ยนะฮะ มีประสบการณ์ในการทำบ้านมากกว่า 10 ปี แล้วก็มากกว่า 50 โครงการ ซึ่งวันนี้เป๊กจะพามาสเปคกัน ที่อยากจะพามาสเปคคือบ้านนี้ตอบโจทย์คือเป็นบ้านหลังใหญ่จริงๆ ถ้าเราจะเหนื่อยมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ มันอยู่ในสภาวะทิ้งตัวที่พักกายพักใจในบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวพามาสเปคกันครับ จะเป็นยังไงบอกเลยว่าต้องตามมาครับ วันนี้ในโครงการนี้ที่อยากจะพามาชม ก็เพราะว่านี่คือซีรีส์ใหม่ของนิรดาครับ ซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นแบบบ้านโค้งมนให้ความอบอุ่นทำให้ทุกคนรู้สึกว่าสบายใจและสบายตา พักกายพักใจได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของโครงการเนี่ยก็คือ Organic Modern นะครับ ซึ่งจะมีความเรียบง่ายหรูหราแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่ให้ทั้ง Landscape และก็ Green Space ของคุณให้คุณทั้งสบายตาและสบายใจนะครับ ที่สำคัญคือมีความ private สูงมาก มีแค่ 68 ยูนิตเท่านั้นเอง ก่อนจะพาไปดูบ้านกัน บอกเลยว่าทำเลตรงนี้เนี่ยก็สุดๆเหมือนกันครับ อยู่บนถนนหอการค้าไทยที่เชื่อมถนนเส้นหลักๆ หลายๆเส้นเหมือนกัน ทั้งถนนแจ้งวัฒนะ ถนนราชพฤกษ์และก็ถนนชัยพฤกษ์ด้วยครับ และทำเลตรงนี้เหมาะมากๆสำหรับครอบครัวที่ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาของลูก เพราะว่าที่นี่ใกล้โรงเรียนนานาชาติดังๆทั้ง SISB แล้วก็ DBS รับส่งสะดวกมาก ส่วนเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยคือยืนหนึ่งเลยสมชื่อบ้านเซ็นทรัลครับ เพราะว่ารายล้อมไปด้วยศูนย์การค้าแล้วก็ community mall เยอะมากๆ ทั้งเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลเวสต์วิลล์โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ใครที่ต้องรับบทพ่อบ้าน full time เนี่ยก็มีโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์อีกด้วย คือใช้ชีวิตได้สะดวกสบายครบทุกมิติเลยครับ เชื่อมต่อมาจากสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับที่ไม่ใส่เม็ดคลอรีน ฉะนั้นเนี่ยไม่ทำลายผิวไม่ทำลายสายตาของน้องๆที่มาเล่นแน่นอน และส่วนของคลับเฮาส์ตรงนี้เนี่ยก็ดีไซน์ได้สวยงามคลุมโทนครับเรียบง่ายมีความหรูหราแล้วก็เชื่อมโยงกับ Green Space แบบนี้ ซึ่งตรงคอนเซปต์กับ Organic Modern สุดๆ ขึ้นมาชั้น 2 ของ Clubhouse มุมก็จะกว้างมากขึ้น เราก็จะเห็นสวนเต็มๆได้มากขึ้นนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายสบายตา ในโซนชั้น 2 เนี่ยก็จะมีห้องอะไรบ้าง เราจะมี co-working space มี Living Lounge แล้วก็มีในส่วนของ Fitness ด้วย ก็นอกจาก Clubhouse แล้วเนี่ยสวนที่นี่ก็ยังใหญ่มากจัดเต็มสุดๆ มีทั้งสนามเด็กเล่น Pet Zone ให้น้องหมามาวิ่งเล่นได้ Jogging Track ครับสำหรับสายวิ่งพื้นที่รองรับสำหรับผู้สูงอายุด้วย คือเขาคิดมาเพื่อทุกคนในครอบครัวแล้วจริง ๆ ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมีมากถึง 7 ระดับครับ บอกเลยว่าทาง Central พัฒนา Residence เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ ทั้งส่วนกลางแล้วก็ในตัวบ้าน เช่น Double Gate CCTV ระบบอ่านป้ายทะเบียน แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนี่หายห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ Smart Security จัดเต็มทุกจุดครับ นี่คือความปลอดภัยอีกระดับนะครับในโครงการนั่นคือมอเตอร์ไซค์นำทางสู่บ้านของคุณนี่ จริง ๆ แล้วโครงการอาจจะไม่ได้อยากจะขายแต่ผมอยากจะขายเพราะเห็นพี่เขาพร้อมใจเหลือเกิน นอกจากการรักษาความปลอดภัย 7 ระดับแล้วมีเนี่ย Double Gate CCTV เขายังมีแบบมอเตอร์ไซค์นำทางอำนวยความสะดวกสำหรับลูกบ้านด้วย แล้วก็แขกที่มาเยือนด้วย น่าสนใจมากๆเฮ้ยผมก็เลยแบบอ้าวขายซะหน่อยพี่จ้อยจริงไหมครับ อ้าว let's go ครับพี่จ้อยไป go บ้านหลังใหญ่ถูกใจน้อง Space แน่นอน เขาบอกว่าเนี่ยระแวกเนี้ยตรงเนี้ยผมว่าบ้านน่าจะใหญ่สุดแล้ว ข้อดีของบ้านหลังใหญ่จริงๆก็มีเยอะแยะมากมาย และนี่คือไฮไลท์ครับ บ้านนี้ชื่อว่าระดาธรครับ มีพื้นที่ใช้สอย 536 ตารางเมตร บนที่ดิน 130ถึง150 ตารางวา ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก มีlandscape green space เนี้ยอยู่รอบๆเลย เพิ่มพื้นที่จอดรถได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ทำไมถึงเป็นไฮไลท์ นี่คือซีรีส์ใหม่ครับของบ้านนิรดาก็ว่าได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีความโมเดิร์นขึ้น มันจะมีความโค้งมน ใช้วัสดุธรรมชาติ มีความ white and wood บ้าน homey อ่อนโยนปลอดภัย มันก็น่าเข้าไปพักผ่อนมาก ๆ ซึ่งนอกจากความโค้งมนแล้วเนี่ย บ้านก็ยังเชื่อมโยงกับความ Organic Modern มาก ๆ ทั้งสวนที่อยู่ข้างนอก เชื่อมโยงกับการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ช่องแสงและก็ช่องเปิดเนี่ยในตัวบ้านเนี่ยเยอะมาก ๆทำให้แสงสว่างเข้าถึง ventilation การเดินทางของลมเนี่ยเข้าไปได้ทำให้รู้สึกว่าบ้านเนี่ยหายใจได้ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูด้านใน แล้วรวมถึงแล้วพอเข้าไปในตัวบ้านมองมาตัวบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเราก็สดชื่นมองเห็นธรรมชาติได้เต็มๆ เพราะว่าสายไฟอยู่ใต้ดิน ไม่มีเสาไฟฟ้ามาระยงระยางให้เกะกะตาเลยทีเดียว แต่ type บ้านในโครงการนิรดาตรงนี้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 3 type ด้วยกันก็คือระดาระดาพัฒน์แล้วก็ระดาทรอย่าง type ระดาเนี่ยเป็น type เริ่มต้นครับจะมีกิมมิคคือมี terrace ตรงชานบ้านให้นั่งเล่นได้feel สบายๆส่วน type ระดาพัฒน์เนี่ยเป็น type กลาง จะมีมุมเด่นๆ ก็คือมี glass house โปร่งๆโล่งๆรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่อย่างกว้าง หน้าบ้านนี่กว้างเขาบอก 26 เมตร ซึ่งหน้ากว้างมากๆ แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าที่เป็นพื้นที่สวนหน้าบ้านอ่ะ <laughs> ก็กว้างสุดๆและยังไม่หมดแค่นี้ มีส่วนข้างบ้านอีกนะ พื้นที่ดินเนี่ยประมาณ 130-150 ตารางวา ซึ่งกว้างใหญ่มากๆ ลูกวิ่งเล่นจนลูกหอบอ่ะ แล้วก็เนี่ยพ่อแม่ก็มานั่งชิวๆ คือมันไม่ใช่แค่สวนหน้าบ้านอย่างเดียว แต่สวนในหมู่บ้านนะก็มีเยอะเหมือนกัน ตรงนู้นคือ main entrance ครับ นี่คือถนนเส้นหลักที่เข้ามาตรงกลางหมู่บ้านเนี่ย ก็จะมีlandscape กว้างๆเลย ให้คุณได้เชื่อมโยงกับ green space ได้เต็มที่ เหมาะกับคอนเซปต์ของเขาก็คือ Organic Modern สุดๆ ชอบจริง ๆ บ้านซีรีส์ใหม่ของนิรดาเนี่ยเห็นไหมดูความโค้งมนตรงนี้ มันไม่แบบแหลมๆทิ่มแทงใคร ถ้าใครเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะ มันรู้สึกว่าอบอุ่น ปลอดภัยแล้วก็ไหลลื่น เฮ้ย บ้านโค้งๆ ชอบ น่ารัก ละมุนไปไม่งั้นตามไปสเปคในตัวบ้านกันดีกว่าครับ โอ้โห ประตูบานก็ใหญ่ โอ้โห เข้ามานอกจากหน้ากว้างแล้ว บ้านหน้ากว้างข้างในก็กว้างเหมือนกัน ด้วยโถงสูงนี่ใหญ่จริง โอ้โห ปกติมีแต่ foyer นี่คือแบบเป็นห้องรับแขก รับแขกจริง ๆ ใหญ่จริง ๆ ดูนู้นดูกลางบ้าน ด้วยโถงสูงทำให้ห้องกว้างห้องใหญ่แล้วบ้านใหญ่แล้วโหครัวไทยทะลุไปถึงโซนด้านหลัง รวมถึงครัวฝรั่ง โซน dining โซน living เชื่อมโยงไปถึง Master Bedroom ชั้น 1 ใช่ ฟังไม่ผิด นั่นคือ Master Bedroom คือใหญ่จริงๆ ถ้าข้างบนจะเป็น Super Master อีกทีหนึ่งก็น่าจะใหญ่สุดในละแวกนนทบุรีแถวนี้จริงๆ ทำไมมันถึงใหญ่เป๊กว่าเข้ามาแล้วเราเจอโถงสูงก่อน โถง double volume นี้ประมาณ 6.7 เมตร มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบ้านเนี่ย grand โอโถง กว้างขวางใหญ่มาก รวมถึงความเป็น open plan ที่เชื่อมโยงไว้ทุกส่วนทุกฟังก์ชัน ที่บอกว่ามันใหญ่อะคือตั้งแต่ประตูเลย ประตูคือเป็นประตูไม้สักแท้นะ แล้วเขาบอกว่าถ้าบ้านคนมีถาเนี่ยจะต้องเป็นบ้านประตูบานใหญ่แล้วก็ไม้แท้ ฉะนั้นนี่คือประตูไม้สัก แล้วเข้ามาความสมถาคืออะไร บ้านบางบ้านเข้ามาจะรู้สึกว่ามีแค่ foyer อย่างเดียว แต่ที่รู้สึกว่าการันตีความใหญ่คือห้องรับแขกของจริง ในมุมเป๊กคือแบบสำหรับบ้านคนที่แบบสาย extrovert เหรอ เฮ้ย สนุกสนานร่าเริง ถ้าคนจะมาบ้านก็มาเลย พร้อมปาร์ตี้ที่บ้านของเรา บ้านเรากว้างใหญ่ต้อนรับทุกคนมาปาร์ตี้กันเลย let's party ฉะนั้นนี่เป็นห้องรับแขก อาจจะเป็นโซน public ที่เราพูดคุยต้อนรับแขกจริงๆอ่ะที่มันไม่ใช่แค่แบบ foyer หรือตู้เก็บรองเท้า <laughs> แต่นี่เป็นห้องรับแขก แต่ถ้าเป็นบ้านของคน introvert ล่ะ เฮ้ยผมว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ private ส่วนตัวของเขาได้นะ ที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติคือสวนหน้าบ้าน เพราะว่ามีแสงเข้าถึง surrounding ด้วยช่องเปิดแล้วก็ช่องแสงเลยสำหรับบ้านหลังนี้มันก็เลยทำให้บ้านใหญ่แล้วก็กว้างขวางด้วย เพราะมันมีแสงเข้าถึงทุกทิศทางทำให้บ้านเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟประหยัดไฟได้ ที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวจะปรับโซน Public ตรงนี้เป็นโซน private ก็ได้ แล้วก็มาตรงนี้พอเข้ามาจากโซนที่หน้าบ้านนะครับ โซนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็น Open Plan ยาวๆเลย ที่เชื่อมโยงกันไว้ทั้งโซน Living โซน Dining แล้วก็โซน Kitchen ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่กว้างที่ใครจะทำอะไรก็ได้ ผมชอบตรงนี้นะ คือมันเป็นพื้นที่พักผ่อนของทุกคนน่ะที่บ้านหลังนี้บ้านหลังใหญ่ แต่ทุกคนไม่ว่าจะเหนื่อยมาจากไหน แต่เข้ามาในบ้านก็จะอยู่ในโหมดสภาวะทิ้งตัวที่จะแบบพักได้ทุกที่ โซนนี้เลย ครัวฝรั่ง ถือเป็นโซน Entertainment จริงๆแล้วเนี่ยจะแบบเฮ้ยเสิร์ฟเครื่องดื่มก็ได้ทำอาหารก็ดี จะนั่งทำงานก็ได้ หรือจัดโจ๊กตอนเช้าไปผมว่าบรรยากาศตรงนี้มันจะจบตรงเนี้ย มันจะ entertain ตัวเองได้ทุกอย่างตั้งแต่เช้าจดเย็นนะตรงเนี้ย เพราะครัวฝรั่งเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับโซน dining ตรงนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนมาบ้านก็นั่งกินชิลๆกันโซนนี้แล้วก็โซนนี้ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าทำอาหารจริงจังเลย มีโซนครัวไทยด้านใน ซึ่งกว้างแล้วก็ใหญ่มากจริงๆ มันใหญ่ก็เพราะว่าเข้ามาแล้วมันไม่ได้ถูกบีบ space อะมันมีช่องแสงเข้ามาด้วยเห็นไหมแล้วก็ในครัวมันก็ต้องมีช่องระบายอากาศ ก็เปิดให้ลมถ่ายเทได้ แล้วก็ความสูงเนี่ยสูงนะครับประมาณเกือบ 3 เมตรได้นะ มันก็เลยทำให้ห้องครัวเนี่ยโอ่โถง เพราะว่ามีตัวเคาน์เตอร์เนี่ยทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งเคาน์เตอร์เนี้ยตัว top เนี่ยในโครงการเขาก็ให้คุณไปเลยนะครับ รวมถึงทั้งพื้นทั้งตัว top ด้วย นอกจากตัวบ้านด้านนอกด้านในแล้วดูดิทั้งกระเบื้องเขายังให้แผ่นใหญ่เลย มันเลยทำให้รู้สึกว่าบ้านใหญ่กว้างด้วย ทุกอย่าง relate กันส่งผลกันหมด โอ้โหโซน maid ก็ใหญ่ มีพื้นที่ของตัวเอง มี 2 ห้อง maid แล้วก็มี 1 ห้องน้ำ เขาเรียกว่า maid plaza ให้รู้ว่าพลาซ่ามันใหญ่ขนาดไหน แล้วโซน maid เนี่ยคือถ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้าน ประตูตรงนี้ระหว่างครัวฝรั่งกับครัวไทยสามารถปิดล็อกได้ ให้ maid ใช้ชีวิตในโซนของเขา แล้วก็พื้นที่ที่มีของมีค่าของเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะถูกล็อกไว้ มีระบบรักษาความปลอดภัยอยู่นะครับ แถม CCTV ในนี้ก็มีนะ ติดตั้งมาตรฐาน 4 จุด เพิ่มความอุ่นใจและปลอดภัย เพราะว่ามีระบบติดตั้งสัญญาณการขโมยบริเวณประตูหน้าต่างแทบจะทุกบาน แล้วก็มีการรายงานเจ้าของบ้านด้วย เรื่องความปลอดภัยบอกแล้วว่าหายห่วงสำหรับโครงการนี้ครับ นี่คือโซน living ใช่ไหมแล้วก็โซน dining แปลว่าการเป็น open space อะนอกจากมี 3 เจนแล้วเนี่ยยังมีมิตรสหายแล้วก็เพื่อนลูกด้วย โครงการนี้อยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติ SISB กับ DBS และ Space ในโครงการนิรดาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น Space ที่ตอบโจทย์รองรับทุกเพศทุกวัยครับ เพราะว่านี่ก็มีอีกหนึ่ง Master Bedroom ห้องชั้น 1 ก็จะเป็น Universal Design ครับ เราจะไม่มีstep ตรงนี้ เข้ามาที่ห้องชั้น 1 ครับ เป็นห้องนอนชั้น 1 ที่ทำไมถึงบอกว่าเป็น Master Bedroom เพราะรู้สึกว่ามันใหญ่กว่า ห้องนอนชั้น 1 ทุกบ้านนะที่เราเห็นมานะ เป็นห้องที่มันมีช่องแสงที่เชื่อมโยงกับสวนด้านนอกด้วย มันก็เลยทำให้ดูห้องนี้มันกว้างใหญ่แล้วก็เป็น Master Bedroom ด้วย แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องของคุณปู่คุณย่าก็ได้ครับชั้น 1 คุณปู่คุณย่าเผื่อจะเดินขึ้นชั้น 2 ไม่ไหว เราก็เลยรองรับมาด้วย absorption หรือว่าความ feel soft floor เดินไปก็นุ่มๆเท้า ถ้าคุณปู่คุณย่านอนห้องนี้ก็จะมีramp จากที่จอดรถเนี่ยพามาถึงหน้าห้องนอนตรงนี้เลยครับ เป็นห้องสตูดิโอคอนโดอีกห้องหนึ่งที่เหมือนอยู่ในบ้านเลย มี walk in closet ด้วยไม่ใช่แค่ตู้ โอ้โห ใหญ่โต มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้สามารถแต่งหน้าได้ มีแสงธรรมชาติเข้าถึงครับ แล้วก็ห้องน้ำที่ไม่มีstep ออกแบบแบบ universal design ให้ทั้งหมดนะครับ รองรับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะครับ โอ้โห พักก่อนเดินปวดเข่าเลย เมื่อกี้ก็คือ 1 ห้องนอนนะครับที่บอกว่าเป็น master bedroom นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของบ้านทั้งหมดเนี่ยมี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ และยังมี 3 ที่พักผ่อนด้วย นี่คือ 1 ที่พักผ่อนครับ และตรงนี้เนี่ยก็อากาศสดชื่น ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ทั่วทั้งบ้านก็จะอากาศสดชื่นครับ เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยมีระบบ Smart Air Flow เนี่ยเพิ่มมาในตัวบ้านให้เลย ตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากๆ และในบ้านหลังนี้นะครับเขายังให้ระบบกันขโมยแบบ magnetic และก็ shock sensor มาให้แล้วด้วย ชั้น 2 ครับมี 4 ห้องนอนอยู่ข้างบน เมื่อกี้ว่า Master Bedroom เฮ้ยใหญ่แล้วอยู่ชั้นล่าง ห้องนอนจะใหญ่ขนาดไหน ใหญ่กว่า Master อีกเหรอตามไปสเปคครับ ขึ้นมาชั้น 2 นะครับ เป็นพื้นที่ที่อบอุ่น ก่อนจะเข้าห้องนอน มันรู้สึก soft เขาก็เลยใช้ไม้นี่แหละ engineering wood เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนไม้จริง ให้ความรู้สึกอบอุ่นก่อนที่คุณจะเข้าไปพักผ่อน ก่อนที่จะเข้าไปพักผ่อนเนี่ยเราก็จะมีโซนมารวมตัวก่อนพักผ่อนได้ คือโซน family area นั่งพักผ่อนชิลๆดูหนังรวมกันอ่านหนังสือนิทานให้คุณลูกก่อนแยกย้ายเข้าห้องนอน เพราะข้างบนมีถึง 4 ห้องนอน ใหญ่จริงๆ ก็นี่เป็นห้องนอนรองนะครับ 1 ห้อง 2 ห้อง เป็นห้องพระ โซนห้องพระก็ใหญ่มาก คือจะห้องพระหรือโยคะได้เลยปกติ space จะบีบเล็กกว่านี้ แต่ตรงนี้คือทั้งโถงสูงด้วย แล้วก็ความกว้างของห้องใหญ่ด้วย ด้วยความที่สร้างเป็นแบบอิฐมวลเบา ตรงนี้สามารถทุบเพิ่มพื้นที่ของแต่ละห้องได้ตามฟังก์ชันของคนในบ้าน โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของบ้านเลยก็สมมติว่าตรงนี้จริงๆมี 4 ห้องนอน แต่ถ้าบ้านคุณมีลูกคนเดียวก็มี 3 ห้องนอนก็ได้ ห้องพ่อแม่ ห้องสามีภรรยา ห้องลูก 1 ห้อง แล้วก็ห้อง Master Bedroom คือด้านล่าง 1 ห้องคือไว้สำหรับเป็น Guest Room อะไรเงี้ย แล้วก็ห้องนี้สามารถเชื่อมโยงเป็น 1 ห้องนอนได้เลย ตรงนี้อีก 1 ห้องก็สามารถเชื่อมโยงเป็น 1 ห้องนอนได้เลย สามารถทำเป็นบานปิดตรงนี้ก็ได้ โอ้โห ห้องลูกใหญ่กว่าพ่อแม่อีก <laughs> ถ้าทุบทั้งหมดจริงแล้วนะก่อนเข้าห้องนอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะ เรียกว่าห้องอเนกประสงค์ ถ้า space บ้านไม่ได้ใหญ่พอเนี่ยก็จะไปสุมกันอยู่ในห้องนอนหลักหรือห้องเก็บของหรือห้อง walk in closet แต่เนี่ยมีห้องอเนกประสงค์สำหรับอะไรสำหรับเก็บชุดหนาวที่เวลาเราไปเมืองนอกแล้วไม่ได้ใช้ขนมิ้งขนแกะขนหมาจิ้งจอกอะไรเงี้ยก็จะแขวนแล้วก็ซ่อนเก็บนี้ได้ หรือกระเป๋าเดินทางก็อยู่ตรงนี้ได้ครับ ก็เลยเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องนี้ก็สามารถเจาะเชื่อมโยงกับ Grand Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องนอนหลักได้เพราะว่าตัวผนังเนี่ยก็เป็นอิฐมวลเบา สามารถเจาะเชื่อมโยงเพิ่ม space ได้ครับ ที่บอกนี่ไงความใหญ่ของห้องนอนคือใหญ่และยาวมากครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับพื้นที่เปิด กระจกก็บานใหญ่ รับแสงได้เต็มๆ รับลมได้แบบเอ่อล้น ที่ข้างล่างเป็น Master Bedroom ห้องนี้เรียกว่า Grand Master Bedroom คือด้วยผนังก็คือเป็นโทนไม้หมด แล้วก็โถงเพดานก็สูงสูงประมาณ 3 เมตรอ่ะ มีช่องแสงเข้ามาเลยทำให้ดูห้องกว้างมากๆสำหรับ Grand Master Bedroom คือมันไม่ใช่แค่นอน มันคือ Penthouse ผมว่าห้องนี้มันคือ Penthouse ได้ถ้า Grand Master Bedroom นะ เพราะมีโซนนอน โซน Living ที่สามารถไม่ต้องลงไปชั้น 1 ก็ได้ อยู่ชั้น 2 เป็น Penthouse แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับโซนทำงาน ถ้าใครจะดูชิลๆตรงนี้ก็เป็นโซนทำงานก่อนนอน มันคือ Penthouse ในคอนโดเลยนะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้โซนที่มัน private ลึกสุดๆ ที่บางคนก็จะฟินกับมุมนี้มาก ก็คือ walk in closet ถ้าทำให้ดีมันก็ทำได้แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นความสุขของสายแฟร์ซึ่งจะเป็นโซนที่เรา fitting ชุด จะหยิบเสื้อหยิบกางเกง แต่ละชุดมาวางกันตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเลือกว่าพรุ่งนี้เราจะเฉิดฉายด้วยชุดไหนครับตรงนี้ ซึ่งแต่ละคนก็สามารถดีไซน์ walk in closet ของคุณเนี่ยได้เต็มที่เพราะห้องนี้ก็โถงสูง แล้วก็กว้างใหญ่มาก คุณอยากจะได้ display แบบแบรนด์ไหนก็เลือกเอาครับ เข้ามาใน Master Bathroom ก็ใหญ่เหมือนกัน และสิ่งที่ใหญ่ตรงนี้เขาก็ให้คุณทั้งหมดเลย ทั้งพื้น แล้วก็ตัวอ่างล้างหน้าก็เป็น His and Her ตรงฝั่ง shower นะครับ แล้วก็ตรงโซนชักโครกเนี่ยเขาก็ให้เลยรวมถึงตัวกระจกด้วย แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็เป็น bathtub จาก iSpa เขาก็ให้คุณเลย และแน่นอนห้องน้ำก็จะมีแสงเข้าถึง เพื่อให้สดชื่นห้องน้ำสว่าง รู้สึกถึงความสะอาดแล้วก็hygiene ด้วย ก็มาสรุปนะครับ บ้านนิรดาแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์เนี่ยไปคิดว่า space ใหญ่นะ คุ้มค่า ดีไซน์ดี ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันของคนทุกคนในครอบครัว ซึ่งคิดมาดีอยู่แล้วทำเลก็เดินทางสะดวก และก็คุ้มค่ากับการลงทุน ที่สำคัญก็คือความน่าเชื่อถือของบ้านเซ็นทรัลครับ จากเซ็นทรัลพัฒนา Resident สำหรับใครที่ดูแล้วสนใจนะครับ ก็รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยค่อนข้าง Privacy มีเพียง 68 ยูนิตเท่านั้นเอง ก็อยากจะให้ลองเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็สอบถามรายละเอียดนะครับ และพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษจาก Central พัฒนา Resident ครับ วันนี้เป๊กพามาสเปคในบ้าน Feeling แบบ Organic Modern แล้วครั้งหน้าเป๊กจะพาไปชมบ้านแบบไหนอีก คอยติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคุยคอมเมนต์กันได้ใน SPECSPACE นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ